สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่กับแปลง เขาเรียกแปลงอะไรแปลงข้างคลองนะครับ ตรงนี้มีเนื้อที่10ไร่นะแปลงข้างคลอง10ไร่ อัตราการงอกก็ ประมาณ 70% นะครับ เพราะอะไรเวลาหยอดปุ๊บ ฝนกระหน่ำครับฝนกระหน่ำ summer sale มันก็จะ ตรงไหนไม่แข็งแรงนะครับตรงไหนเม็ดไม่แข็งแรงลงลึกเกิน เขาก็จะไม่ขึ้นเขาจะเน่า ก็เท่าที่เห็นนะครับ วันนี้ก็ ทำรุ่น พรวนกก ทำหญ้า อย่างเดียวกันครับเรียกไม่เหมือนกัน เนี่ยฝนมาแล้วนะเนี่ยดำปีเลย พอเวลาผมหยอดเสร็จอะฉีดยา2รอบนะครับเสร็จปุ๊บ ตอนนี้ผมใส่น้ำมันแห้ง เราดูตามสถานการณ์นะครับถ้าเกิดว่า ดินมันชื้น ดินมันชื้นดี ดินมันไม่แห้งนะครับ เราก็สามารถหว่านปุ๋ยหรือใส่ปุ๋ยไม่ได้ผ่านหยอดผ่านแทกร่องได้เลยถ้ามี แต่ถ้าเกิดว่า แห้งเลยแล้วต้นข้าวโพดก็ยังไม่โตมากพอ เราแทกก่อนแล้วไม่จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยครับ มันไม่ได้ตายตัววิธีการไม่ได้ตายตัว ทำไมล่ะ ทำไมวิธีการถึงไม่ตายตัว คือเราทำการเกษตรอะ เราปลูกต้นไม้ แน่นอนครับ สิ่งที่ เกี่ยวเนื่องกับต้นไม้ก็คืออะไรครับอากาศฝนใช่ไหมความแล้งความแห้งแล้ง ระบบน้ำเป็นยังไงนะ ตอนนี้ทุกแปลงจะเป็นเมนแบบนี้หมดเลย เป็นเมนหน้า2นะครับ เป็นเมนหมดเลยแล้วก็มีวาล์วทุกร่อง10 ไร่นะครับ10 ไร่ 10 ไร่ผม ใช้เวลาในการให้น้ำ นะครับ ไม่เกินวันครึ่ง เช้าเย็นนะครับเช้าเย็นแล้วก็อีกครึ่งวันเสร็จแล้ว ก็คือ10 ไร่ตรงนี้ผมแบ่งเป็น3 ไร่นิดๆนะครับ3 ไร่งานนึงอะไรเงี้ย แบ่งเป็น3หน้าครับแบ่งเป็น3ล็อก แล้วก็เปิดล็อกละครึ่งวัน วันแรกก็ได้6 ไร่6 ไร่7 ไร่นิดๆเกือบ7 ไร่นะครับ แล้วก็ อีกครึ่งวันก็ อีก3ไร่นิดๆนะครับก็จะกลายเป็นวันครึ่ง ถ้าเราใช้เครื่อง เราจะเสียน้ำมันอยู่ประมาณ 250 ถึง 300 บาทต่อครั้งนะครับ ถ้าให้ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครปราบไร่ไม่ดีใครปราบไร่ไม่สวย ไม่ได้ระดับน้ำไม่ได้ ให้อย่างผมไม่ได้นะครับ เนี่ย อันนี้คือเมนน้ำหยดเนี่ยน้ำหยดเก่า อันนี้คือเมนน้ำหยดครับ น้ำหยดจะมีทุกร่องครับให้ครั้งแรกเนี่ยความชื้นมันไม่ได้กระจาย เข้าในร่องนะครับเราต้องการความเร็ว นะครับให้น้ำมันวิ่งผ่าน เพราะว่าต้นข้าวโพดเขาเนี่ย ยังเล็กอยู่ ถ้าเกิดว่าเราทำร่อง50เราทำร่องตื้นไปนะครับ ความชื้นกว่าจะไปถึงนะครับกว่าน้ำจะไล่ไปถึงท้ายร่องเนี่ยความชื้นจะแผ่ออก พอความชื้นแผ่ออกเนี่ยพอฝนซ้ำนี่คุณเห็นไหม มืดมาละตกแน่นอนมาทางเนี้ย เนี่ยยาวไปนู่นนะ พอฝนซ้ำเนี่ย ข้าวโพดแก่นครับข้าวโพดเหลืองครับ ข้าวโพดเหลืองแล้วเกิดอะไรขึ้นไม่โตครับไม่มีฝักครับมีฝักก็ฝักเล็กผลผลิตไม่ได้ครับ นี่เดี๋ยวผมมาให้ดูตรงที่ น้ำมันท่วมนะครับ น้ำท่วมตั้งแต่ ข้าวโพดยังไม่10 วันอ่ะ ฝนนี่ตูมตูมตูมมาน้ำก็จะมากองกันอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม มันจะเหลืองๆเนี่ย10 ไร่ก็เสียตรงเนี้ย นะครับ เนี่ยเสียตรงเนี้ย นี่ก็ฉีดยาหญ้าไปแล้วนะครับ ฉีดยารอบ2แล้วนะฉีดยาหญ้านะฉีด น้ำมันมาท่วมตรงนี้ครับเนี่ยมันก็เลยล่องไปตรงเนี้ย นะครับ เนี่ย ถ้าข้าวโพด โดนน้ำเยอะมันจะกลายเป็นยังไงก็จะกลายเป็นแบบนี้ไง ฝักไม่มีนะฝักไม่มีนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราใส่น้ำเนี่ยเราก็เปิดทุกร่องครับเปิดหลีเข้าไป เปิดหลีเข้าไป นะครับ ปั๊มหน้า3นะครับดึงไม่ว่าดึงอะไรก็แล้วแต่ มันจะอยู่นะครับ สูงสุดเลยนะ ดันเมนได้ประมาณ12ท่อนถึง15ท่อนนะครับ ท่อนนี้นะ แล้วก็หลีน้ำหยดนะครับร่อง60ร่อง60นะครับ มีแต่คนถามว่าเฮ้ยเอาน้ำไล่ร่องไปเร็วเนี่ย มันจะได้ความชื้นหรอ นะครับ ผมบอกแล้วไงว่าเราไม่ต้องการให้ความชื้นมันแผ่แต่แรก เดี๋ยวเราให้ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวความชื้นเขาจะมาเอง เขาจะมาเองนะครับยังไงเดี๋ยวพาไปดูต้นที่ผมเลี้ยงน้ำมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะเลี้ยงน้ำไม่เคย ให้ขาดน้ำเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ารอให้ข้าวโพดเหี่ยวดินขาวแล้วค่อยมาสูบน้ำใส่ไม่ใช่ พอผมให้เสร็จวันครึ่งเสร็จใช่ไหม พักไว้สักวันหนึ่งคืนหนึ่งผมก็มาใส่อีกก็ใส่เรื่อยๆผมไม่ต้องทำอะไรครับนี่ ผมไม่ต้องทำอะไรครับ ผมแค่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่รถ มาเปิดวาล์วแค่ตรงนี้เองครับ วาล์วนี้ นะสองวาล์วเนี้ย จะไปล็อกโซนนี้ครับ วาล์วตรงนู้น จะไปล็อกโซนนู้นครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกวาล์วหนึ่งที่ยังไม่ต่อนะครับเนี่ย จะไปฝั่งนู้นที่กำลังดายหญ้าอยู่แค่นั้นเอง ผมมาเปลี่ยนเมนแค่นี้เองครับครึ่งวันผมก็เปลี่ยนจบ วานใครมาเปลี่ยนก็ได้หรือจะ ให้เวลา3วันไปเลยให้มัน หน้าละวันไปเลยก็ได้3ไร่ในวันหนึ่งไปเลยเช้าเย็นนะครับมา ติดเครื่องหรือว่ามาสับเบรกเกอร์ไฟฟ้า ปั๊มไฟฟ้าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวตอนเย็นอ่ะเขาก็จะดับเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะ10ไร่ใช้เวลาไม่เกินวันครึ่งครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์เนี่ย ก็ไม่ถึง24ชั่วโมง เช้าเย็นเที่ยงคืนก็เสร็จแล้วนะครับมันมี3หน้าอันนี้สำหรับการทำข้าวโพดแบบของผมนะ แบบของผมนะอันนี้คือร่องน้ำนะครับมาจากแปลงบนนะ อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวความชื้นเขาจะไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเลี้ยงความชื้นนะครับเพราะว่าต้นข้าวโพดเล็กๆบอกแล้วใช่ไหมว่าเขาไม่ได้ต้องการน้ำมากขนาดนั้นนี่ คุณดูครับ ระยะห่างมันข้าวโพดมันหายไปไหน หนูบ้างละนะครับ ดินมับบ้างละพอแล้วครับเราแค่ 60-70% เนี่ยพอแล้ว เดี๋ยวมีข้างหลังอีกนะครับประมาณ4ไร่เราก็มาถูเฉลี่ยเอานะครับก็10ไร่อ่ะเราก็อยู่10ไร่เราก็ต้องการสัก15ตันถึง18ตันถึง20ตันพอแล้ว ตอนนี้ราคาข้าวโพดก็9บาท10บาท11บาทแล้วนะครับ กิโลละนะ เกี่ยว13ไร่12ไร่เนี่ยใช้ต้นทุนอยู่ประมาณไม่เกิน 25,000 30,000 เนี่ยไม่เกินรวมค่าเกี่ยวค่าเข็น 30,000 เกี่ยวมาได้ ถ้าเราดูแลดีๆนะครับ ไม่ต่ำกว่า15ตันแน่นอน นะ ประมาณนี้นะ7 8 9ประมาณนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า15ตัน จากประสบการณ์นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าถึงหรือเปล่า ถึงอย่างที่พูดไหม15ตันเป็นราคาเท่าไหร่นะครับถ้าตันละ 9,000 10 ตันก็ 90,000 นะครับอีก5ตัน 9 5 45 ก็ 135,000 บาท เอาง่ายๆอ่ะ ถ้าลบหมดทุกอย่างแล้วนะครับตั้งแต่ค่าเข็นค่าเกี่ยวค่าพานค่าทุกอย่างนะครับค่าระบบน้ำค่าอะไรทุกอย่าง รวมถึงค่าเช่าด้วยนะตรงนี้ที่เช่านะครับ ผมจะเหลืออยู่แปลงนี้ผมจะเหลืออยู่ 100,000 บาท ถ้าราคาประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาประมาณข้าวโพดประมาณ6บาท7บาทก็จะเหลืออยู่ประมาณ 50,000 70,000 ประมาณนี้ครับ พีคก็มีแสน 120,000 130,000นี่คือกำไรต่อ1แปลง นะครับ ทีนี้ผมมี5แปลง ผมมี5แปลง นี่อันนี้คือแปลง3นะครับแปลง4ก็กำลังงอกละงอกประมาณสัก6วันละ อยู่ฝั่งโน้นนะครับแปลงต้นสัก อันนี้คือแปลง2นะ อันนี้คือแปลง เรียกว่าข้างสระแล้วกัน เนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ มันก็จะถ้าใครมาดูก็จะเสียอยู่ตรงนู้นหน่อยนึง ก็จะดันไว้ให้น้ำมันรวมกันที่ที่เดียวอ่ะให้มันนะ13 ไร่เนี่ยเสียอยู่แค่งานนึงเนี้ย คุ้มไหม ยอมดันให้มันไปท่วมอยู่งานหรือ2งานให้มันท่วมไปเลย ยอมเสียครับ อ่ะแล้วดูความชื้นนะครับ ดูความชื้น ข้างใน เนี่ย หญ้าก็จะมีบ้างอะไรบ้างนะครับอยู่ ข้างขอบๆนะข้างในมันจะไม่มีนะครับ ความชื้นเขาจะแผ่ได้ดีเพราะว่าอะไรแดดส่องไม่ถึง พอเราให้น้ำมาเรื่อยๆนะยังไม่ทันแห้งเลยเราให้เลยครับให้ แต่เราก็ต้องดูสถานการณ์นะไม่ใช่ว่าฝนนี่มาตึ้มตึ้มตึ้มแล้วเราให้แบบโหขึ้นหน้าละครึ่งวันให้ดินมันอิ่มอ่อนตัว เราก็ต้องดูสถานการณ์นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โห จะให้อย่างเดียวเลยฉันจะให้อย่างเดียวเลย จะให้อย่างเดียวเลย แต่ฝนเนี่ยมาตูมตูมตูมเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องดูนะครับ เราก็ให้สัก ชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงเลี้ยงความชื้นไว้นะครับแล้วเดี๋ยวฝนมาเนี่ยเห็นไหม ผมก็ให้เนี่ย5 ไร่วันนี้ผมก็ให้5 ไร่ด้วยนะครับมันมีสองเครื่องนะปั๊มน้ำอ่ะ ผมก็ให้5 ไร่เนี่ยเสร็จแล้วนะครับครึ่งวันนะให้5 ไร่ หน้าละ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง <laughs> หน้าละชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมง อ่ะเสร็จแล้วนะครับเลี้ยงไว้เลี้ยงความชื้นเขาไว้ แล้วก็อีกเครื่องนึงนะครับอีกเครื่องนึงวันนี้ผมให้ข้าวโพดเนี่ย ได้ประมาณ6 ไร่ครึ่งนะครับ ประมาณ6 ไร่ครึ่งเหลืออีก3 ไร่ครึ่งก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดินเมนอะไรก็เสร็จแล้วเรียบร้อยวันนี้แทกร่อง10 ไร่นะครับ10 ไร่ ต้นประมาณนี้เลยเพิ่งฉีดยาไปเมื่อวานนะครับเนี่ย ฉีดยารอบ2นะ ตอนนี้ก็จะเห็นมันข้ามบ้างอะไรบ้างก็แก๊กๆนะครับ ต้นมันยังเล็กอยู่ ถ้าเกิดว่ามันไม่มับเลยมันไม่มับเลยมันขึ้นสวยมากนะครับ มันจะถี่ยิบเลย มันจะคืบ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  ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือขึ้นประมาณไม่ต่ำกว่า 60% ไม่แล้วก็ไม่เกิน70ด้วย นะครับ ตกแน่นอนท่านผู้ชมดู ตกแน่นอนมาทางนี้นะครับทิศเนี้ยตกแน่นอนตกเป็นประจำ มันมีข่าวมีพยากรณ์อยู่แล้ว ก็รีบมาแทกร่องนะครับรีบมาแทกร่อง รีบพยายามให้เสร็จนะครับมันมี17 ไร่วันนี้ก็ได้10 ไร่ถ้าวันนี้ตกไม่แรงพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้ว ถ้าตกเยอะนะครับ แดด2แดดก็แทกได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องให้ดินมัน รอให้ดินมัน แห้งขนาดนั้น สวยขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้รอบเนี้ย เราก็ต้องทำงานแข่งกับเวลา นะครับแข่งกับเวลาแข่งกับฝน แข่งกับสภาพอากาศนะครับ สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือปุ๋ยยา ระบบน้ำนะครับ เนี่ยท้ายไร่นะครับผมก็ไถ ทำไปร่องไว้ครับแล้วก็ลงคลองไปแปลงนี้มันจะอยู่ข้างคลองนะครับเรียกว่าแปลงข้างคลอง อันนี้ข้างสระข้างสระก็จะมี13ไร่ นะ13ไร่ข้างคลองก็จะมี10ไร่นะครับแล้วก็แปลงต้นสักฝั่งนู้นก็มี12ไร่ แล้วอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ฝั่งนู้นนะครับมี5ไร่ ข้างถนนนะ และอีกที่หนึ่งก็อยู่ฟากไปนี้นะครับไปทางนี้หลังศูนย์เด็กนะครับเป็น แทงน้ำนะครับ ก็ตอนนี้คร่าวๆมี5แปลงนะครับแต่ถ้า ในรอบหน้าก็จะเหลือ4แปลงนะครับ เพราะว่าให้เจ้าของเขาทำไปอีก1แปลงนะ ประมาณนี้เลย นะครับ ถ้าใครมีน้ำดีนะครับใครมีระบบน้ำใครมีรถไถหรือว่ามีกำลังทรัพย์ที่มากพอ หัวใจหลักไม่ใช่พันธุ์ครับหัวใจหลักไม่ใช่คุณจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรเท่าไหร่ หัวใจหลัก นะครับมี2อย่างการทำข้าวโพดนะมี2อย่างครับจากประสบการณ์ 8-9 ปีที่ผ่านมา หัวใจหลักเลยนะครับถ้าคุณหยอดให้ข้าวโพดมัน ขึ้นได้แล้วเนี่ยหัวใจหลักอยู่2อย่างครับ1ก็คือระดับครับระดับพื้นที่ครับ2ก็คือ น้ำครับ น้ำนะครับพื้นที่เป็นอันดับ1ครับ2ก็คือน้ำเข้าน้ำออกนะครับเราจะเอาน้ำไหนเข้าไปรดน้ำเขาแล้วก็ฝนตกหนักๆหรือว่าเอาน้ำเข้าแล้วน้ำตรงไหนจะต้องออกไปทางไหน ทีนี้ถ้าคุณได้2อย่างนี้นะครับ แล้วคุณ ก็ค่อยมองว่าคุณจะไปหยอดพันธุ์อะไร คุณจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรเท่าไหร่ คุณจะฉีดยายังไง อันนั้นมันคือ เรื่องรองไปเลยครับ เรื่องรองเลยนะ ทำยังไงให้เรา สบายที่สุดอะให้น้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ ต้องให้ความสำคัญครับสำคัญมากๆจริงๆบอกเลยสำคัญมาก เนี่ยอันนี้คือท้ายไร่นะครับท้ายไร่แปลงข้างสระ คุณดูท้ายไร่ดิ มันจะมีหญ้ารกบ้างอะไรบ้างนะแสงมันส่องไปถึงนะครับเดี๋ยวก็จะเอามาเก็บนะขนาดฉีดไปแล้วนะ หน้าฝนมันไม่มีทางอยู่ครับ นี่คือท้ายไร่ผมนะ นี่ ไม่ได้โชว์ว่าโอ้โหฉันทำเก่งทำเก่งมันไม่ใช่ครับแชร์ประสบการณ์ครับ คุณไม่ต้องมาเจ็บอีกแล้ว ไม่ต้องมาเจ็บเหมือนผมครับ คุณทำตามได้เลยครับ คุณศึกษาแล้วก็ทำควบคู่มีคู่มือให้แล้วคุณอย่าดูคุณอย่าขาดคู่มือนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องดูผมหรอกไปดูหลายๆช่องก็มีเยอะแยะนะครับ หลายๆคนเอาไปประกอบรวมกันแล้วก็ที่ตัวเองประมาณไหนระบบน้ำยังไง น้ำเข้าน้ำออกเป็นแบบไหน แล้วเราค่อยมาเลือกพันธุ์นะครับว่าจะปลูกพันธุ์ไหนนะครับหรือว่าจะหยอดลักษณะไหนนะครับร่องคู่ร่องเดี่ยวยกร่อง ร่องเดี่ยวยกร่องอะไรประมาณนี้ มีหลายอย่าง มากๆนะครับ แต่สุดท้ายระดับกับน้ำสำคัญที่สุดบอกเลยสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้2อันนี้ เราทำต้นสวยมากเลยเราปรับพื้นที่ไม่ได้ปรับพื้นที่ไม่ได้ยังไง ก็คือความ slope ของพื้นที่นะครับ50 ถึง 1 เมตรนะครับ จากหัวไร่ท้ายไร่นะ อันนี้ประมาณ70เซนนะครับหัวไร่กับท้ายไร่เนี่ยห่างกัน70เซน อันนี้คือระดับนะครับระดับไม่มีโคกไม่มีแอ่ง ดูยังไงไม่มีโคกไม่มีแอ่ง ฝนตกเยอะขนาดไหนคุณดูข้าวโพดครับถ้าเกิดว่าคนไหนตรงไหนมันเป็นโคกข้าวโพดจะโตเร็วตรงไหนที่เป็นแอ่งข้าวโพดจะเหลือง คุณดูครับมีข้าวโพดเหลืองไหม นอกจากท้ายสุดเลยครับนอกจากท้ายสุดเลย คุณดูตรงไหนที่มันข้าวโพดสูงบ้างถ้าข้าวโพดเราทำได้พื้นที่เราปรับได้ดีนะครับ ข้าวโพดจะเสมอกัน แล้วก็มีทริคเล็กๆนะครับก่อนเราจะจากกันในคลิปนี้ เวลาเราเลี้ยงความชื้นนะ เราจะทิ้งน้ำอยู่ประมาณ100 วัน100 วัน ถ้าส่วนตัวผมไม่ทิ้งครับ ผมจะเลี้ยงนะถ้าบอกว่า เลี้ยงน้ำเมื่อไหร่100 วันครับ พอ105ผมให้อีกรอบนึง แล้วผมจะเกี่ยว110ใช่ไหม ผมให้ตั้งแต่107 108 109ให้น้ำไปเรื่อยๆก่อนเกี่ยวนะ เพราะอะไรตอนนี้ผมไม่ได้วางน้ำหยดแล้วผมไม่ได้วางน้ำพุ่งผมไม่ได้วางระบบน้ำอะไรเลยผมมีเมนแค่นั้นเองนะครับ ผมให้น้ำนะครับก่อนเกี่ยวนะผมให้น้ำครับให้น้ำให้มันมีความชื้นหมดเลยนะ ให้มันมีความชื้นเท่ากันหมดเลยอย่างที่เราให้ต่อๆกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยแห้งมาเราให้ครั้งเดียวเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราให้2ครั้ง3ครั้งเข้าขึ้นไปนะครับให้มันมีความชื้นเสร็จปุ๊บเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวไม่ติดหรอก รถเกี่ยวไม่มีทางติดนะครับ ให้ความชื้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอเสร็จปุ๊บเขาเกี่ยวใช่ไหม พอเราจะทำใหม่นะครับถ้าฟ้าเปิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ รถเกี่ยวตอนเช้านะ10 ไร่เนี่ยเกี่ยวครึ่งวันเนี่ยไม่ถึงหรอก5 โมงเช้านี่เสร็จแล้ว110นะ7 8 9 110เนี่ย ตอนเย็นจุดครับตอนเย็นผมจะจุดครับไม่จุดก็ไถ พอวันรุ่งขึ้นผมไถปั่นหยอดเลย เพราะอะไร ทำไมผมถึงให้น้ำตั้งแต่ยังไม่เกี่ยวนะครับ คือ ถ้าเราไม่ให้น้ำก่อนเกี่ยวนะครับ พอเกี่ยวเสร็จปุ๊บ เราก็มาสูบน้ำใส่นะก่อนจะเกี่ยวเราต้องเอาเมนเนี่ยไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง นะครับเอาเมนหนีรถเกี่ยวนะครับ เอาเมนออกไปนะครับเพื่อหนีไฟหนีอะไรก็แล้วแต่นะแล้วพอเราเกี่ยวเสร็จเราก็เอาท่อเนี่ยย้ายกลับมาเหมือนเดิม เฮ้ย มันเหนื่อยไปเปล่านะครับเพราะฉะนั้นผมให้น้ำก่อนเกี่ยวครับก่อนเกี่ยว ให้น้ำก่อนเกี่ยวเสร็จปุ๊บมีความชื้นหมดเลย อันนี้พูดถึงว่าเราทำระบบน้ำราดนะครับ เราจะต้องให้มันมีความชื้นค่อยหยอดนะ ถ้าเป็นน้ำหยดน้ำพุ่งก็หยอดแห้งได้เลยใส่น้ำระบบน้ำได้เลยนะครับฉีดยาอะไรแล้วแต่ แต่ถ้าเป็นระบบนี้นะครับผมจะให้น้ำก่อนเกี่ยวนะครับก่อนเกี่ยว 4-5 วันเนี่ยไม่เกินนะครับ ก็เสร็จปุ๊บ นะหยอดได้เลยสามารถหยอดได้เลยเราเกี่ยว110ไม่เกิน120ข้าวโพดเราต้องงอกแล้ว ข้าวโพดในรอบใหม่ต้องงอกแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น120วัน หาร365ได้เท่าไหร่ครับ ปีหนึ่งทำ3รอบครับ นะสมมติไม่สมมติอะเรามี40ไร่เรามี4แปลง4แปลงนะครับเราจะมีเกี่ยวทุกเดือน ผมบอกว่ากำไรในอย่างน้อย 50,000 นะครับ กำไรอย่างน้อย 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อแปลงนะครับ10ไร่นะ ระบบน้ำต้องมีนะครับปรับที่ต้องได้ นะจังหวะต้องดี แปลงหนึ่งนะครับจะทำเงินให้เราอยู่ไม่ต่ำกว่า 150,000 ถูกไหม ถ้าคิดขั้นต่ำนะครับ 150,000 150,000 4แปลงเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ก็อยู่ประมาณ 600,000 ถูกไหมอันนี้กำไรนะครับไม่ใช่ต้นทุนนะ นี่คือกำไร 600,000 ต่อปี นะครับคิดดูว่าเดือนเท่าไหร่ ถูกไหมเนี่ย <laughs> แปลงละ 150,000 4แปลงก็ 100,000ก็ 400,000 4 5 20ถูกต้องครับ 600,000 อันนี้คือขั้นต่ำนะ 50,000 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 100,000 ละ แปลงละ 300,000 นะครับถ้าราคาคงที่ในปีหนึ่งนะ เราจะฟันเงินถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเรา มีความรู้มากพอนะครับเราตีสูงสุดเลยนะ กำไรไร่กำไรแปลงละแสนนะครับแปลงละ10ไร่นะ แปลงละแสน3รอบปีหนึ่ง3รอบก็ 300,000 3 4 2 ล้าน 2นี่คือกำไรนะครับ เรา มีเวลานะครับผมทำ40 50ไร่60ไร่ ใช้คนแค่ผมกับคนงานแค่อีก2คนนะครับคือผัวเมียนุ่นเขาอยู่นุ่น ทำ2คนได้50ไร่ในกำลังดี40ไร่กำลังดีครับไล่แปลงละ4แปลงละเดือนครับละเดือนละเดือนละเดือน แต่นะครับทำไมผมถึงไม่ปลูกทั้งหมดทีเดียว40ไร่ถ้าเกิดว่าผมปลูกทีเดียว40ไร่เป็นไปได้ไหมได้ ถ้าเกิดว่าปลูกไปแล้วแล้วฝนลงมาแล้วมันเสียล่ะเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยขึ้น 60% ผมก็เจ๊งไงครับ ผมก็โอกาสที่ผมจะ อันนั้นอีก โอกาสที่ผมจะแก้ตัวก็อีก4 เดือนถูกไหมอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ครับผมมีหยอดทุกเดือนเกี่ยวทุกเดือนครับหยอดเดือนนั้นภายในเดือนนั้นไม่ว่าวันที่เท่าไหร่ หยอดนะหยอดเดือนนั้นเกี่ยวเดือนนั้นได้ตังค์เดือนนี้มีเงินหมุนทุกเดือนนี่คือผมทำลักษณะนี้นะครับ โอเคเนาะก็ฝากไว้นะครับเป็นข้อคิดให้หลายๆท่านนะครับบางทีท่านโทรมาก็ บอกเฮ้ยมันไม่มีกำไรพี่มันทำไมมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เราก็มาพิจารณากันก่อนว่าเรา ไม่ได้กำไรเพราะอะไรนะครับก็ ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ไม่ได้ มาบอกมาโอ้อวดนะครับ ความตั้งใจก็คือไม่ต้องการให้คนปลูกข้าวโพดเนี่ย มาเจ็บตัวอีกแล้วนะครับ ถ้าเราเข้าไปยิ่งเข้าไปในวงการธกสอีกโอ้โหบอกเลย มันจะเป็นยิ่งกว่าหนังชีวิตนะครับยิ่งกว่าหนังชีวิตเลย เราต้องทำเกษตรแบบไม่มีหนี้แล้วก็มีกินมีใช้นะครับเดือนหนึ่งไปเที่ยว สัก5 วันดีไหม ดีไหม เราไม่ต้องขับรถหรูครับเรามีรถกระบะ คันหนึ่งแค่นั้นพอครับ แค่นี้ผมพอเลยนะ ผมมีรถไถอีกคันหนึ่ง แค่นั้นแหละนะครับ อ้อเหตุผลที่ทำไมถึงแบ่งแปลงแบบนี้ไม่ใช่ทำไม่ไหวนะครับทีเดียว เป็นเพราะว่ามันเสี่ยงกับอากาศด้วยนะครับอย่างที่บอกเลย ถ้าฝนลงหรือว่าลมล้มเนี่ยถ้าล้มเนี่ยมันก็ล้มแค่แปลงเดียว มันก็จะเสียหายแค่หลักสิบไร่ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่า เรา ทำหมดเลย50 ไร่ เจ๊งเลยนะครับบอกเลยว่าเจ๊งเลยนะถ้าล้มเนี่ยเจ๊งเลยนะครับ ถ้าล้มมานี่คือแบบ เจ๊งอ่ะเจ๊งแน่นอน ตอนนี้นะครับร่องเดี่ยว60ได้เท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นระบบแบบนี้เลย ปรับพื้นที่ให้ดีๆนะครับทำให้มันดี เนี่ยความชื้นก็จะได้ลงประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าให้ไปเรื่อยๆให้ทุกวันให้ไปวันละนิดวันละหน่อยวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ10 ไร่ ปกติใน10 ไร่ผมก็จะให้ประมาณ หน้าละ2 ชั่วโมงนะครับวันหนึ่งโซลาร์เซลล์เช้าเย็น3 หน้าก็จบ ให้ไปเรื่อยๆให้ทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็ชื้นถึงกันครับ วันไหนมันมีฝนมีอะไรยังไงเราก็หยุดให้แล้วก็ดูเอาอากาศเอาดูอะไรยังไงนะครับถ้าเราร้อนเราก็ให้ทุกวันไปเลย หรือให้3 วันครั้งนะครับในหน้าละ1ครึ่งวัน มันแล้วแต่เนาะมันแล้วแต่ดินด้วยนะว่าดินคุณแบบไหนดินแดงดินร่วนปนทรายดินทรายดินเหนียว ไม่เหมือนกันครับวิธีการแต่ละดินแต่ละหน้าแต่คุณอยู่ภาคไหนไม่เหมือนกันนะครับสภาพอากาศด้วยแล้วก็ลักษณะของพันธุ์คุณปลูกระยะไหนเท่าไหร่นะครับระบบน้ำคุณเป็นยังไงการให้ปุ๋ยคุณจะทำลักษณะไหน เพราะฉะนั้น ทุกอย่างมันประกอบนะครับแล้วมันจะถึงเป็นรูปร่าง ของวิธีที่เราทำข้าวโพดใช่ไหมไม่ใช่เราทำตามคนอื่นทำแต่ดินเราไม่เหมือนเขา ร่องอะไรเราปลูกร่อง40ร่อง50ร่องคู่ แล้วจะให้ได้ผลผลิตเหมือนกันก็เป็นไปไม่ได้ครับดินก็เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ถ้าพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมมาแบบนี้